สุนัขที่เลี้ยงไว้รักมาก ตายจากไปต้องทำอย่างไรเจ้าคะเสียใจทำใจไม่ได้เจ้าค่ะ
อ๋อ อ๋อจ้ะอุ้ยคุณยายนึกถึงแทงโก้ของคุณยายเลย แทงโก้ของคุณยายเมื่อประมาณสักเออสามสิบสามสิบแปดปีที่แล้วนะ บวชปีแรกนะ พอแทงโก้เป็นหมาที่คนมาปล่อยไว้ที่วัดเลี้ยงแล้วตายอุ้ยแทบจะตายตามจนหลวงพ่อก็พูดง่ายง่ายมาก แทงโก้เอ้ย เป็นหมาไม่นิพพานหรอกนะ อย่าเกิดมาเป็นหมาอีก ไปเป็นมนุษย์นะ จะได้นิพพาน นั่นขอตอบ ลูกหลานที่ถามมาในวันนี้ว่าหมารักมาก รักเหมือนชีวิต แล้วมันตาย เราเนี่ยเห็นอะไรก็คิดถึงมันหมดเลย โอ้ยมันก็น่าคิดถึง มันน่ารักนะคะ มันน่ารักมากเลย เราก็คิดถึงแน่นอนล่ะ แต่ว่าการคิดถึงของเราเนี่ยทำกุศลให้มันเลยค่ะ ทำกุศลให้กับสิ่งที่เรารัก แม้สิ่งที่รักตายไป แม้จะเป็นสุนัข เรายังทำกุศลให้กับสิ่งที่เรารักหรือสุนัขตัวนั้น แล้วก็พยายามนะคะ ที่จะสื่อสารกับตัวเองว่าเนี่ยเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราจะตายอย่างเป็นมนุษย์นะคะ เราจะไม่ตายอย่างที่เราเป็น สัตว์ชนิดอื่นที่กลับมานิพพานไม่ได้ เพราะฉะนั้น เป็นสุนัขเนี่ยยังนิพพานไม่ได้ ให้เขาไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์ แล้วเราก็อุทิศส่วนกุศลไปให้เขา เขาอยู่ในกุศลของเรา เขาทำให้ชีวิตของเราเติบโต เขาตายเพื่อให้เราโตขึ้นด้วยกุศลค่ะ